สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง
ใช่บุกกว้าง สวัสดีครับ
<laughs> ไอ้บอกเอามาบอกไหมบอกไหม
สวัสดีครับวันนี้ก็
เออ
อยู่ช่องน้องมุกปันใจครับ
น้องมุกขวัญใจนะคะวันนี้เราก็จะมาทำอาหารนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็เป็นลูกมือของพี่ติ๊กนะคะวันนี้ก็ถือโอกาสไปซื้อของมาแล้วเราก็มาเปิดคลิปทำอาหารไอ้แท่นี้ซอยอย่างนี้
เพื่อ กำลังใจครับ
ฮะ ซอยอย่างนี้กินอย่างนี้เพิ่งกินไปแล้วแซ่บใช่ไหม
ห้องทองขาว
ดู
หิวข้าว
ทุกคน
กินเขาไปเรื่อยมึง
คือจังเล็กหน่อยนี่แหละ
อืม กินเขาบ้านแบบ
คือจังเล็กน้อยเขากระตือนนี่แหละ ก็ตอนนี้เราเดี๋ยวเดี๋ยวมูสแกะกุ้งก่อน เนาะเดี๋ยวเราจะมาแบบ มาให้ทุกคนได้ดูกันว่าแบบเออเขาแกะกุ้งเป็นบ่บางคนก็ไม่เคยเห็นเราในแบบในลุคทำอาหารอะนะก็เคยเห็นแต่แบบเออแต่งตัวงามไปมือสินะ แต่ว่าอยู่นี่เราก็ต้องมาแบบ เอ้ยมาทำอาหารนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะพี่ติ๊กสวัสดีค่ะอันนี้ก็มาเป็นลูกมือของพี่ติ๊กนะคะพี่ติ๊กวันนี้ทำเมนูอะไร
เฮ้ยเราจะน่ารัก วันนี้นะคะอ่ามีกุ้งนะคะไอเด็กไออยากกินอ่าเขาทำมาอย่างไง
รับ
ตำกุ้งเหนียวเครื่องเขาห้องมันยังอยู่นี่แต่
นะ
คนกุ้ง
บ้านเอ่ย บ้านเอ่ยเขาเรียกเขาห้องเขาห้องว่าป่นกุ้ง
คนกุ้ง
เดี๋ยวจะแกะ
ตำเจียวเกี๊ยวกุ้งเขาจะว่าสิ
เดี๋ยวจะแกะกุ้งให้ดู
แล้วก็ อันนี้คือเมนูใหม่ที่น้องมุกไม่เคยกินนะคะ
อันนี้ขี้ปลาหรือเปล่า
ใส่ปลาแม่เป็นตับปลานิลนะคะเป็น
ใส่ปลา
ก็จะ เอามาปู
ซื้อมาซื้อมาแพงหนึ่งเลยนี่
สักบาท
ยี่สิบบาท
เจ้าบาทวะจะบอกร้าย
ใช่ได้เยอะมากตอนแรกได้ยินว่าสี่สิบบาท
ผู้เฒ่าเขากิน
เดี๋ยวแกะกุ้งให้ดู อันนี้ก็ แช่กุ้งในโซดานะคะทุกคน เนี่ย ล้างทำความสะอาดเดี๋ยว เตรียมซับเพราะว่า เราต้อง ซับซับกุ้งก่อนอันนี้แช่ ล้างนี่ให้มันจังสินะ แล้วมันดูมันก็จะใสขึ้นอย่างเงี้ย แต่เห็ดกุ้งแซ่บปลาแซ่บพะโล้ นี่แหละ ยำยำยำ โอเค เดี๋ยวจะเอาไปล้างน้ำเปล่าอีกน้ำหนึ่งแล้วก็เอามา สับๆนะคะทุกคนเดี๋ยวไปล้างก่อนแป๊บนึง ล้างเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวซับก่อนบาเนีย ทำการซับก่อน ไม่มีคนจับกล้องให้นะคะวันนี้ ซับมือเดียว นี่ ทำแบบนี้ ฟังเพลงไปด้วย ทำอาหารไปด้วย ค่อยๆทำไปทีละนิดนะคะ
เขากล่องไว้แล้วนะ
เข้า
เสียงว่านะ
เข้า
เสียงดังเลยนะนะ
ใช่ สับจนกล้ามขึ้น <laughs> นี่เข้าครัวกับพี่ติ๊กนะคะ นะล้างขี้ปลาญี่ปุ่นนะ <laughs> ก็จะสับประมาณนี้ ให้มันได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปสับต่อก่อน ตอนนี้ก็สับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็ต้องเอาไปตำตอนบอ
แมนตาม
อืม กดเลยนะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากเมื่อกี้ที่
โอเค
เราก็
คือเดี๋ยวเปลี่ยนสูตรเอา
พี่จอนจะไลฟ์แล้วทีเนี้ยแกก็เลยให้พวกเราไปเปลี่ยนชุดนะคะ
เออ
ตอนแรกว่าจะทำอาหารให้มันเสร็จ แล้วทีเนี้ยมันมันก็ยังไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมเราก็เลยจะมาทำอาหารก่อน
ใช่ ได้นี่คือ
กุ้งที่เราสับไว้
เดี๋ยวเราสิให้มาให้น้องมุกนะคะมาเฮ็ดแต่ว่าเราจะเป็นคนบอกสูตรน้องเองนะคะ <laughs> อ่ะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเอากุ้งลงไปเอาอันนี้ลงไปไปหมดเลย
หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่หมดเลยค่ะ แล้วกับบีบบักนาวใส่ให้เบิดเลย
อันนี้มะนาวหนึ่งลูกนะคะ
บีบขึ้นสูงๆมันสิเปลือกมันสิขมถืออันนี้แม่น
อ๋อ
บีบลงไป มันต้องเปรี้ยวน้ำนะคะ อุ้ย
มือล้างแล้วสะอาดอยู่ล้างแล้ว
อ่าสะอาด มันต้องเปรี้ยวน้ำเพราะว่ามันเป็นตำกุ้งเนาะ เป็นคาวไง
อ่า
มันต้อง
ใช่มันต้อง
เผ็ด เผ็ดเปรี้ยว
ความคาวต้องมาด้วยความเผ็ดเปรี้ยวนะคะ
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวข้าวเดียวเผ็ดอืม
<laughs> โอเค โอเคพอก่อน อ่า ต่อไปค่ะ จะเป็นพริกป่นนะคะ เอาช้อนมาตักเลย พี่สิบอก
ตอนนี้เนาะยังไง
อ่ะ ตักมาอีก
หนึ่งช้อนพอไหม
อ่ะ โอเค
โอเค
คุณพูด แล้วแล้วพอแล้วพอแล้วมันสิเผ็ด
พอปะ
ข้าวคั่วนะคะ เพื่อความหอม เมื่อเป็นป่นเป็นหยังสิต้องใส่ข้าวคั่วนะคะ
ช้อนหนึ่ง
งานใส่ลงมาโอเค
นี่นะคะทุกคน
พอเห็นบ่ล่ะ <laughs> ต้องเอามาตรงนี้
ต้องเห็นนี่
เอามา เอามาตรงนี้มาเออ
อ่ะ นี่ไว้นี่อ่ะ
โอเค เอาไปเพิ่มมาละ
นี่ครับ มีข่าวจะบอกครับ
คะแก๊สหมดเหรอ
ค่ะ
หมดเหมือนกันครับ
โอ้โหทุกคนคือ
<laughs> แก๊ส
เดี๋ยวเดี๋ยว
แก๊สหมด
กับเบิร์ด
พี่เติมของอย่างเดียว
<laughs> แก๊สหมด
โอเค อ่ะ แล้วทีนี้ก็ ปลาร้านะคะ
นี่
ขอบคุณมากค่ะพี่ เป็นปลาร้าที่จริง อยากเป็นเห็นเป็นปลาร้าต้มแต่ว่านี่มันเป็นปลาร้าที่สุกแล้ว เอาอันนั้นมา โอเค ใส่ เท่านี้
ประมาณครึ่งทัพพีนะคะทุกคน
เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะคะ ใส่ไปตามสเต็ปมันก่อน
แล้วค่อยชิม
แมนทั้งซิม
อืม
โอเคนะคะ
กะตามแบบว่า
โขกๆเข้าไปเลยอะ โขกๆไป ให้มันเหนียวๆแบบพยายามแบบ
อ่าอ่า
คนๆๆเอาโอเค
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ
วางไว้เออ ดีมาก สั่นได้หมดแล้วนะคะ โต๊ะสั่นดึกดักดึกดักอยู่ <laughs> โอเค มันเหนียว ให้มันเหนียวแบบตำตำตำให้มันเหนียวเลย ตำตำให้มันแบบ
เอาจนมันแข็งอะแม่นวะ
แมน มันก็สิคล้ายๆกับ ลาบเหนียวไป
อุ้ยทุกคนมันอุ้ยกลิ่นแบบหอมอ่ะ จริงคือกลิ่นหอมมาก คือจังคล้ายๆรักปลาตองนี่แหละความรู้สึกอ่ะ
คือตั้งสันละ
อืม
อันนี้เป็นกุ้งไง
ใช่
คิดไปเรื่อยๆเลยนะคะ คือว่ากุ้งนี่มันจะมีความหวานของเนื้อมันอยู่นะคะ
แม่เปิดตัวจริงมาทุกคน
ไม่แนะนำให้กินบ่อยนะคะ ให้เก็บโดนๆกินเทื่อนึงเพราะว่ามันของดิบอะเนาะ แต่มันก็เป็นวิถีชีวิต อีสานบ้านเฮาเนาะที่เลี่ยงบ่ได้หรอก มากินดิบก็กินนะคะ แต่ว่าขั้นมา
หอมมาก
กิน ว่าอยากกินดิบกับขัวนะคะ แต่ว่าขัวบ่ได้หรอกทางนี้เพราะว่าแก๊สเบิดเลย
แกนหมดทั้งสองครัว
จริงๆเราต้อง จ้ำกับข้าวเหนียว เดี๋ยวขอชิมนะ
ปากไปได้ไง
ก็มีบักกอกพร้อมเนาะมันแบบ
ใช่มันไม่มี ไม่เป็นไร แซ่บบ่
อืม
ใส่ผงชูรส
เออ
ทุกคน การทำอาหารเราจะขาด อย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้คือเราขาดผงนัว
ลืมใจ อืม
ใส่ลงไป
ใช่หน่อยใช่หน่อย
บางไว้ก่อน
ใช่ไรแต่ใช่ไม่เอา ใส่มันโทเด้อ โทเลยหายทัว เอาหายทัวเอาหายทัว
มองเห็นไหมไม่เห็นหรอกเออไม่เป็นไร
<laughs> มาเด้อกินน้ำกัน
เฮ็ดเองกับมือผมเด้อนี่
แค่โขกกับสี่นาทีแล้วนะคะ
อืม
แซ่บทุกคนเห็ดนั่นล่ะ มาพอแล้ว
มันใส่ปลาร้ามั่วอยู่
ตำปนกุ้งนี่แหละเนาะ นี่ไปหาเห็ดจังสั้น
ด้วย หอมมาก
หอมจริงนะคะ
ใช่
อันนี้นะคะข้าวเหนียวคุย ชิมบ่อ้าว
อืม
เป็นยังไง
อร่อยแล้ว
อร่อยใช่ไหม ตัวคนเบิ่งบ่ได้เด้
น่าอร่อยจริง ใช่ละ หลี
อืม
อืมอร่อยแล้ว
อร่อยแล้วค่ะทุกคน อร่อยมาก
อืม ดู
อืมเหนียวเลยอ่ะ
เนี่ย แซ่บเด้อ
<laughs>
ล้างหน้าก่อนซุ่มมือเจ้า
อร่อยจริง
อร่อยจริง
อืมอืม ใส่
อืมอร่อยอร่อยมาก
อืม แซ่บคักค่ะ
แซ่บขนาดเด้อ
อืม
แล้วต้องให้พี่ติ๊กแหล่งภาษาพูไทยก่อน ถ้าว่าแบบว่าแซ่บไรภาษาพูไทยตรงไหน
แซ่บเพิง
อืมบอกเป็นบ่บ่เป็นดอก
เพิงแบบว่าจริงๆแซ่บเพิงพี่น้องเลย เพิ่มไม่เคยกินก็มาเด้อตำกุ้ง
แต่ภาษาพูไทยมันน่าพูดมากเลยนะ
แซ่บมาละแซ่บ แซ่บเพิงเด้อ มันจะมีคอนเทนต์นะคะว่าภาษาผู้ไทยเบิดมือมือหนึ่งในการทำให้ทำคลิปนะคะเดี๋ยวเฮ็ดกับน้องมุกนี่แหละ
อ่า อ่า
เป็นอาหาร
หนึ่งวันเราจะพูดภาษาพูไทยทั้งวัน
ว่าพี่สิว่ามุกว่าว่าได้ดอก
ใช่มันพูดไม่ได้
เห็นอ่ะคอมเมนต์คอมเมนต์ที่อยู่ในช่องของติ๊กเองนะคะว่าเออเห็นน้องมุกว่าภาษาไทยแล้วน่ารัก
แต่เปิด บอกว่าเป็นดอก
เห็นว่าน่ารักมันเป็นภาษาที่น่ารักนะคะ
เอาของไปทิ้งก่อน
นี่
แล้วก็เหลืออีกหนึ่งเมนูแต่ว่าแก๊สมันหมดแล้วก็ต้องดังไฟ
แก๊สหมดนะ <laughs> เออ แก๊สก็มาหมดวันนี้นะนี่อันนี้ก็คือ
ใช่ นี่กุ้ง แต่คือกับอัน สับปะตองนะคะ แซ่บเด้อซุปมะเจ้า
อืม ไม่คาวเลยข้าวเดียวเบิด
ข้าวยุข้าวเดียวเบิดอ่ะ
เป็นแม่ครัวที่ดีนะคะก็คือ เฮ็ดไปพร้อมในระหว่างที่เราต้องเก็บเก็บกวาดว่าให้มันเปื้อนเครื่องโต๊ะนะคะ
ใช่
ทำถูกต้องแล้วนะคะ
เพราะว่าเราต้องสะอาดอยู่ตลอดเวลา
แมน
นี่เก็บก่อน
เก็บใส่เป็นทีไว้มาก
อันจริงนี่ก็มีหัวกุ้งด้วยนะคะเพราะว่า
อืมเราจะมีทอดคางกุ้งหัวกุ้งเนี่ยแต่ว่าแก๊สเบิด
ใช่
เดี๋ยวให้พี่จอนนี่จัดการให้นะคะมาเอิญ
รอไปก่อน แซ่บไหลเด้อพ่อพี่น้องปองปาย
อ่ะ จบคลิปได้แล้วนะคะ
โอเคเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวมาสู่กิน โอเค ก็ทุกคนค่ะก็ที่จริงอ่ะมือเนี่ยว่าจะเทแบบเป็นสองเมนูเห็นบ่สามแต่ว่าแกนั่นเบิดได้ทายแค่แค่ตอนเอยเอาอันขี่ปลาลงซื่อๆแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็มีคลิปเอ่อเขาเอ่นว่าอย่างนี้
สาม แม่ ตำ
ตำกุ้ง
กุ้ง ตำแล้ว
อืม มาให้พี่น้องเบิงอยู่แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะกับเนี่ยมาเฮ็ดอันนี้อวดแล้วกัน
<laughs> อาหารแรงของเฮาเนาะ
กินอวดซื้อ แมนแซ่บเด้อ จริงๆอยากให้ทุกคนมามาชิมมากเลยเนี่ย
เบิดพอดีมื้อ
แต่ว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากให้เราแบบเปิดร้านอาหารก็สมทบทุนได้นะ
<laughs> อ่ะอยากให้เฮ็ดเมนูหยังต่อไปอยากให้อยากให้
ใช่ ก็ create มาใน
อ่าอยากให้
คอมเมนต์นะคะก็
อยากให้เฮาเว้ยอยากให้
พวกเรา
อืม
ใช่อยากให้ พี่ติ๊กทำอะไร
สอนอาหารอ่ะ
น้องมุกทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคอมเมนต์มาได้นะคะก็เมนมาเลยจริงๆนะแล้วก็จะแบบไล่อ่านแล้วเราก็จะมาทำตามที่ทุกคนขอร้องมานะคะก็เดี๋ยวให้พี่ติ๊กฝากช่องพี่ติ๊กด้วย
อ่า ช่องนะคะเดี๋ยวสิไปคอมเมนต์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะคะเมื่อไรที่น้องน้องมุก
พรุ่งนี้หนูลง
อ่าได้ อ่าโอเค เดี๋ยวให้น้องมุกปักหมุดโพสต์ให้นะคะปักหมุดช่องไว้ให้แล้วก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะช่องติ๊กพันนิพา
โอเค
Channel นะคะจะเป็นนี่แหละก็เป็นวิถีชีวิตของเฮาเนาะสาวๆที่มาอยู่นี่ว่าเฮ็ดจังใดแต่ละมื้อกินอยู่กันจังใดนะคะ
ใช่ ใช่แล้วแล้วก็ทำเนี่ยใช่ โอเคค่ะทุกคนก็ขอเอ่อคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะจุ๊บๆบ๊ายบายไปแล้ว
ไลค์ สวัสดีค่ะ